ก็เราถือว่าเราเป็นมดงานของจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็มีความภาคภูมิใจเราว่าวันนี้เราสามารถเป็นมดงานและเป็นที่ครั้งแรกในโคราชที่เราสามารถได้คิด เรื่องบุคลากรทางการแพทย์วันนี้พี่น้องประชาชน หลายหลายองค์กรหลายภาคส่วนได้ทั้งประเทศแล้วกันวันนี้มาช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนวันนี้ผมมีความภาคภูมิใจครับผมอยากให้พี่น้องประชาชนที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่พอมีกำลังคนละไม้คนละมือวันนี้เราคนไทยด้วยกันวันนี้ผมพูดย้ำตลอดว่าวันนี้จะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน สุดท้ายแล้วเราไม่มีโอกาสได้ใช้แต่วันนี้เรามีโอกาสได้ใช้ก็ควรจะเอามาแบ่งปันให้แก่ประชาชนเพื่อนร่วมชาติเราครับ
ได้ยินแต่ชื่อเพิ่งเคยมาเห็นนี่แหละ
ขอบคุณครับ
น้องก็กินกันแบบ ขอบคุณนะคะ
ครับพี่ครับ